คนสวย คนสวย หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ เออ หนูสวยเลย โอ้ ยิ้มกว้างมากเลย หนูสวยเนาะ โอ้ มื้อนี้เพิ่นกินอิ่ม เพิ่นอารมณ์ดีตัวบัดนี้ ใช่ไหมคะ อารมณ์ดี ดูใส่สร้อยดิ ไหนๆ ดูดิ โอ้ย หนูอารมณ์ดีใส่สร้อยทั้งสองเส้นน่ะ โอ้โห อีหล่าคือรวยแท้ว่ามื้อนี้ นางงามคือรวยแท้ ใส่สร้อยทั้งสองเส้น โอ้ ไหนคนมีตังค์ทำหน้ายังไง โอ้ คนมีตังค์ทำหน้าแบบนี้เหรอลูก โอ้ นี่มีคนมีกะตังนะเนี่ย คนมีกะตังค่ะ <laughs> คนมีกะตังต้องทำหน้าแบบนี้ ใช่ไหม โอ้ โอ้ <laughs> คนมีกะตังนะเนี่ยหนูอ่ะ เออ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย น่ารักจุงเบย น่ารักจุงเบย เนี่ย อารมณ์ดีได้พี่น้องเนี่ยแบบนี้น่ะ นั่งกินอิ่ม นั่งกินอิ่ม น่ะ ใส่สร้อยสองเส้น ใครเอามาใส่ให้หนูเนี่ย แม่เหรอ โอ้ย อีแม่ทำไมใส่ให้หนูหลายเส้นจังเลย ก็คนรวยเขาต้องใส่หลายๆ เส้นนี่เนาะ เนาะ เนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคนสวย โอ้ย <laughs> เล่นกล้องเป็นอีหลีได้นางนี่น่ะ สะออน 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 นี่ ทำตาปิ๊บปิ๊บหน่อย ปิ๊บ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  หนูสวยใช่ไหม หนูสวยใช่ไหม หนูสวย เอา นางงามม่วงแหละ นางงามม่วงแหละ ไหนดู มองข้างขวาก็สวย อ่ะ อ่ะ มองข้างซ้ายหนูก็สวย อ่ะ พี่อ้วนว่าไง พี่อ้วนว่าไงครับ พี่อ้วนว่าไง โอ้ย พี่น้องมีลูกสาวสวย โอ้ ย่องว่าสวยเป็นหยังตาคือเมียนนี่เธอเนาะบัดนี้ อุตส่าห์ย่องว่าลูกสาวสวย โอ้ย จะได้ลูกเขยตอนไหนเนาะนี่ เนาะ เนาะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย หนูสวยมากเลยค่ะ คนสวย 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 ตา ตา <laughs> ตาเมียน พี่อ้วนไม่มาแย่งหรอกข้าวเปล่าๆ เนี่ย ใครเขาจะกินเนี่ย ข้าวเปล่าๆ เนี่ย ใครก็จะแย่งหนู หนูกินไก่ไปหมดแล้ว ดูสิพี่น้องเอ้ย นี่นะ เคี่ยกินแต่ตอนไก่ หวงเขาไว้ หวงเขาไว้ หวงพี่อ้วน มีแต่เม็ดข้าวเนี่ย ใครเขาจะมาแย่งหนูเนี่ย หนูกินไก่หมดแล้วนะ พี่อ้วนเขาก็ไม่แย่งหนูหรอก อ่ะ เอาไว้ให้แห้ง เอาไว้ให้มดจอ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอ้ย คนมีกะตังนะเนี่ย หนูใส่สร้อยสองเส้นเลย เอา ไปละจ้าพี่น้องจ้า อันคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆ นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ น้อยๆ พูดก่อน ยิ้มหวานๆ ด้วย ยิ้มกว้างๆ ด้วย เร็วๆ ทำไง ยิ้มกว้างๆ ทำไง เอากว้างกว่านี้ กว้างกว่านี้ค่ะ เอากว้างกว่านี้ค่ะ <laughs> นี่ลูกเป็นหมาแมวพี่น้องเอ้ย จานข้าวไก่บ่เหลือ บ่ได้ให้หน่อยเด้อพี่น้อง ให้หลายอยู่ บ๊ายบาย น้อยๆ จ๋า บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้อยๆ นะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอายังหวงอยู่ถ้วยเขา <laughs> อุ้งหนา อุ้งหนา ย่านเขามาแย่ง ให้รอด